เทใส่กระบอกตวงเราอยากได้ ยี่สิบมิลลิลิตร เราก็เทให้อยู่ต่ำกว่าขีด ยี่สิบมิลลิลิตร ก่อนเล็กน้อย อ่ะมันใกล้ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้ว
ตอนนี้นะคะ ถึงแม้จะไม่มีคน แต่สาระยังคงอยู่ที่เดิมนะคะ ตอนนี้เด็กกำลังวิ่งไปเอาอุปกรณ์บางอย่างที่มาช่วยในส่วนของการตวงสาร ดูว่าของที่กำลังไปเอามันคืออะไรนะคะ กำลังมาค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ ไปเอาอะไรมาคะ
อ่ะสิ่ง สิ่งเราจะสิ่งที่จะช่วยให้เราตวงสารได้แม่นยำขึ้นคือ
โอเค
dropper นะคะ หรือว่าใช้ pipette ก็ได้ค่ะ โดยเราจะหยดให้สารมีปริมาตรพอดีกับที่เราต้องการนะคะ โดยเราจะวัดเราจะวัดโดยการวัดส่วนโค้งของผิวของเหลวค่ะ เพราะว่าในกระบอกตวงเนี่ยส่วนผิวของเหลวมันจะไม่เป็นเส้นตรง มันจะเป็นส่วนโค้งอย่างนี้ เวลาเราจะวัดเราต้องวัดค่าที่เราต้องการเนี่ยต้องอยู่ตรงต่ำจุดต่ำสุดของส่วนโค้ง
ตรงนี้เรียกว่าท้องน้ำนะคะ
เพราะฉะนั้นแต่เวลาแต่เวลาการมองอย่างเงี้ยเราต้องมองที่ให้ส่วนโค้งอยู่ในระดับสายตาเรา เราจะทำได้โดยการยกขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าทำวิธีนี้มันอะเราจะวางเราจะถือเอียงทำให้ค่าไม่เที่ยงตรงฉะนั้นสิ่งเราควรทำคือวางและเราย่อตัวลงไปให้ เอ่อ
ระดับสายตา
เอ่อให้อยู่ระดับสายตา
ตอนนี้เด็กกำลังมองสารที่ตวงนะคะ โดยให้สายตามองไปที่ระดับท้องน้ำนะคะ ดูว่าทักษะนี้จะทำให้ได้ค่าออกมาได้แม่นยำไหมนะคะ ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อ่าโอเคเราก็ได้ขีดที่ส่วนโค้งต่ำสุดเนี่ยอยู่ตรงขีดที่ยี่สิบแล้วก็คือปริมาณที่เราอยากได้เราก็จะเทกลับใส่ภาชนะอีกภาชนะหนึ่งโดยเมื่อเราเทเราจะเอาปากของกระบอกตวงแตะกับขอบบีกเกอร์แล้วก็เทเป็นอันเป็นอันเสร็จสิ้นการใช้กระบอกตวงแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยเวลาเราเทเวลาเราเทสารตรงเนี้ยเมื่อเราเทมันจะไปติดตรงเอ่อผนังของกระบอกตวงซึ่งถามว่ามันทำได้ไหมก็ได้แต่ว่าค่าปริมาตรที่จะได้เนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนจากค่าเป็นจริงเพราะว่าเห็นเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีหยดน้ำเกาะอยู่ เกาะอยู่ตามผนังผนังของกระบอกตวง ถ้าเราให้มันอยู่ตามผนังกระบอกตวงเนี่ย มันจะไม่เข้าไปรวมนับกับขีดปริมาตรที่อยู่ตรงนี้ทำให้เวลาเราเทเราจะได้เทมากกว่าที่เราต้องการก็ได้ จาก ยี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยอาจจะไอ้ที่เกาะๆอยู่ตรงนี้อาจจะรวมเป็นหนึ่งมิลลิลิตรเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีไม่ควรให้มันไหลตามผนังลงมา วิธีที่เราจะแก้ได้ก็มีวิธีหนึ่งคือใช้แท่งแก้วเสียบลงไปในกระบอกตวง อย่างนี้แล้วก็เทสารลงไป อย่างนี้ถามว่าถามว่ามันก็มีติดผนังมาไหมมันก็มี แต่ว่ามันอาจจะมีน้อยกว่าที่ถ้าเราเทจากบีกเกอร์ลงเพียวๆเลย ต่อมาเมื่อเราใช้กระบอกตวงเสร็จแล้ว เราก็ต้องทำความล้างให้มันสะอาด เพราะว่าถ้ามีสารตกค้างอยู่เนี่ย รอบต่อไปที่เรานำมาใช้อาจจะมีการรบกวนจากปฏิกิริยาที่เราใช้อยู่ สมมุติเราตวงนี้ด้วยไฮโดรคลอริก แต่เราล้างไม่สะอาดเนี่ย แล้วต่อมาเราตวงทั้งด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ ไอไฮโดรคลอริกที่เกาะค้างอยู่กับโซเดียมไฮดรอกไซด์มันก็ทำปฏิกิริยากัน ก็จะทำให้ค่าที่เราทำแลบเนี่ยคลาดเคลื่อนได้ วิธีการล้างก็ง่ายๆ ถ้าในห้องแลบปฏิบัติการของห้องนี้เราก็ใช้สบู่ซันไลต์ปกติได้ โดยใช้ โดยล้างสบู่หนึ่งรอบ จากนั้นก็ล้างน้ำกลั่นให้สบู่หายไปหมด เพราะอย่างที่บอกถ้ามันมีสารตกค้างอยู่ การทดลองครั้งถัดไปอาจจะคลาดเคลื่อนได้ แต่ว่าถ้าเราจะใช้เป็นแปรงอย่างนี้ เราควรระวัง เพราะว่าตรงแกนอันนี้เป็นโลหะ เมื่อขูดกับแก้วแล้วแก้วอาจจะทำแก้วอาจจะสึกกร่อน แล้วถ้ามันสึกกร่อนไปเรื่อยๆ การที่เราตวงกระบอกตวงเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนมากไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้แลบเราพังได้ เพราะฉะนั้นเวลาใช้อันนี้หนึ่งเลยคือต้องใช้วัดเอ่อขนาดที่เหมาะสม อย่างนี้ก็พอดีอยู่โอเค แต่ว่าเวลาล้างต้องระวังไม่ให้ตรงนี้ที่มันเป็นโลหะไปจิ้มจิ้มอยู่ตรงก้นกระบอกตวง เพราะเดี๋ยวมันจะสึกกร่อน อ่ะแล้วเมื่อเราทำการล้างสบู่ล้างน้ำให้สะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปตากแห้งแล้วก็เก็บเข้าตู้แลบตู้อุปกรณ์ของการทดลองค่ะ
โอเคปรบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะ